สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Bannapon Pharisi ปวส.1 แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอวงจรนับเลขแบบ Modulus 0 ถึง 12 JK Flip Flop ค่ะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอวงจรนับเลขแบบ Modulus 0 ถึง 12 โดยใช้ JK Flip Flop นะคะ มาดูการออกแบบวงจร Modulus นะคะ โดยใช้สูตร n เท่ากับ2กำลังลบ 1นะคะ n ใหญ่เท่ากับค่าที่นับได้สูงสุดนะคะ n เล็กเท่ากับจำนวนฟลิปฟลอปที่ใช้งานนะคะ วงจรนี้จะออกแบบเป็น2กำลัง4เท่ากับ15นะคะ ค่าที่จะนับได้สูงสุดก็คือ0ถึง15นะคะ ตั้งแต่ขออภัยค่ะ แต่วงจรนี้เราจะออกให้วงจรนับ0ถึง13นะคะ โดยจะมี NAND gate ในการควบคุม มาดูวงจรค่ะ วงจรนี้ประกอบไปด้วย ตัวฟลิปฟลอปทั้งหมด 4 ตัวนะคะ โดยเป็น JK Flip Flop นะคะ วงจรนี้จะมีวงจรนี้นะคะจะมีสัญญาณ clock ต่อเข้าด้วยกัน เป็นแบบไม่เข้าจังหวะนะคะ โดยใช้ขา JK ต่อเข้าไฟบวกนะคะ output จะออกเป็น Q เพราะการนับขึ้น output จะมี LED ต่อทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ส่วนตัว NAND gate จะช่วยในการควบคุม คือจะรับ output ของ QA QC แล้วก็ QD นะคะ เข้ามายังตัวมัน แล้วจะส่งไปยังขาเคลียร์ของฟลิปฟลอปทุกตัวนะคะ ที่ติดต่อ ขออภัยค่ะ ที่ต่อถึงกัน ขาเคลียร์จะทำฟลิปฟลอป รีเซ็ตการทำงานเริ่มนับ 0 0 0 ใหม่ ค่ะนี่ก็คือหลักการทำงานคร่าวๆของวงจร Modulus Mod ถึง 13 นับ 0 ถึง 12 นะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูตารางความเป็นจริงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น clock นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น counter output นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ counter output ก็จะประกอบไปด้วย QA QB QC แล้วก็ QD นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Initial คือการสตาร์ทเริ่มต้นหรือการนับนะคะ ค่ะ
หิวยัง
QA QB QC
มีแต่ติ๊ก
QD ก็จะเป็น 0 ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 0 ก็จะไม่มีหลอดไหนติดนะคะ ช่องที่ 1 นะคะ QB QC QD ก็จะเป็น 0 QA ก็จะเป็น 1 ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 1
กี่ตัว
QA ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ ช่องที่ 2 นะคะ
เนี่ย เม็ดทางย้ำนะแต่บ้าน
QA QC QD ก็จะเป็น 0 นะคะ QB ก็จะเป็น 1 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 2 นะคะ QB ก็จะติดนะคะ ต่อไปช่องที่ 3 นะคะ
หลาย
QA QB
ไม่
QA QB นะคะ ก็จะเป็น 1 นะคะ QC QD ก็จะเป็น 0 ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 3 นะคะ QA กับ QB ก็จะติดนะคะ ต่อไปช่องที่ 4 นะคะ
ฮัลโหล
QA
สั่งย้ำเนี่ยย้ำยังไงเจ็ดเนี่ย
QB QD ก็จะเป็น 0 นะคะ QC ก็จะเป็น 1 ผลลัพธ์เลขฐาน
ย้ำยังเนี่ยตั้งร้าน
10 ก็จะเป็น 4
ย้ำล้มอีกล้มอีก บ้านเจ็ดก่อน
QC ก็จะติดนะคะ ต่อไปช่องที่ 5 นะคะ QA QC ก็จะเป็น 1 QB QD ก็จะเป็น 0 ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 5 นะคะ QA กับ QC ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะช่องที่ 6 QB กับ QC ก็จะเป็น 1 นะคะ QA กับ QD ก็จะเป็น 0 เลขผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ ก็จะเป็น 6 ต่อไป ขออภัยค่ะ QA ขออภัยค่ะ QB กับ QC นะคะ ก็จะติดนะคะ ต่อไปช่องที่ 7 นะคะ QA QB QC ก็จะเป็น 1 QD ก็จะเป็น 0 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 7 นะคะ QA QB QC ก็จะติดนะคะ ต่อไปช่องที่ 8 นะคะ QD นะคะ ก็จะเป็น 1 QA QB QC ก็จะเป็น 0 ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 8 นะคะ QD ก็จะติดนะคะ ต่อไปช่องที่ 9 นะคะ QA กับ QD ก็จะเป็น 1 QB กับ QC ก็จะเป็น 0 ผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ ก็จะเป็น 9 QA กับ QD ก็จะติดนะคะ ต่อไปช่องที่ 10 นะคะ QA กับ QC ก็จะเป็น 0 นะคะ QB กับ QD ก็จะเป็น 1 ผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ ก็จะเป็น 10 QB กับ QD นะคะ ก็จะติดนะคะ ต่อไปช่องที่ 11 นะคะ QA QB QD ก็จะเป็น 1 QC ก็จะเป็น 0 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 11 QA QB แล้วก็ QD ก็จะติดนะคะ ต่อไปช่องที่ 12 นะคะ QA QB ก็จะเป็น 0 QC QD ก็จะเป็น 1 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 12 นะคะ QC กับ QD ก็จะติดนะคะ ค่ะ พอมาถึงช่องที่ 13 นะคะ NAND gate ตรงนี้นะคะ ก็จะสั่งทำการรีเซ็ตเริ่มนับ 0 ใหม่นะคะ ค่ะ ต่อไป Timing Diagram นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น clock ตรงนี้ก็จะเป็น QA QB QC QD นะคะ clock นะคะ ก็จะสลับกันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ Q ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ QA ลงก็จะเป็น 0 ขึ้นก็จะเป็น 1 ลงก็จะเป็น 0 ขึ้นก็จะเป็น 1 สลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ต่อไป QB นะคะ ลงก็จะเป็น 0 0 ขึ้นก็จะเป็น 1 1 0 0 1 1 สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ QC นะคะ ลงก็จะเป็น 0 0 0 0 ขึ้นก็จะเป็น 1 1 1 1 นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ QD ก็จะเป็น ลงก็จะเป็น 0 0 0 0 0 0 0 0 ขึ้นก็จะเป็น 1 1 1 1 1 สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ พอมาถึงตรงนี้ก็จะทำการ รีเซ็ตเริ่มนับศูนย์ใหม่นะคะ ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ วงจรนับเลขแบบ Modulus 0 ถึง 12 JK Flip-flop นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ